สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทั่วโลกนะครับวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะอันดับแรกนะครับเรามาดูที่วัตถุดิบหลักเลยนะครับคือเส้นใหญ่เนาะจริงๆแล้วเส้นใหญ่เนี่ยมันจะมี2ชนิดนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าชนิดที่จะเลือกใช้ในวันนี้เองเนี่ยจะเป็นชนิดที่มีแป้งข้าวเจ้าค่อนข้างมากนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าการที่เราใช้เส้นที่มีแป้งข้าวเจ้าจำนวนมากนี้เองเนี่ยจะทำให้เมื่อผัดออกมาแล้วมีความสวยงามนะครับเส้นจะมีความใสความเหนียว ความสวยงามแต่อีกเส้นชนิดหนึ่งเนี่ยจะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับเลยทำให้การผัดออกมาแล้วเนี่ยจะมีเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความขุ่นเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้คือตั้งฉ่ายนะครับที่เราจะใช้นะจำนวน1ช้อนโต๊ะนะครับต่อสัดส่วน1เสิร์ฟนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการชั่งนะครับเส้นใหญ่นะครับที่เราจะใช้ในวันนี้แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราจะใช้เส้นใหญ่ที่มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าที่ค่อนข้างมากเมื่อเวลาผัดออกมาแล้วสีจะสวยงามสีจะขึ้นมันเงานะครับที่เส้นดูดีนะครับแล้วก็ดูใสดูน่าทานนะครับชั่งตวงนะครับอยู่ที่150 กรัมต่อเสิร์ฟนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการจัดเสิร์ฟนะครับเพื่อจะนำลงเตรียมขั้นตอนการผัดเกิดขึ้นนะครับเซตละ150 กรัมนะครับ ไข่ไก่นะครับก็สำคัญนะไข่ไก่ที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นเบอร์ใหญ่นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปพูดตอนวิธีการผัดกันนะครับเนื้อไก่นะครับที่จะใช้ในวันนี้เป็นวัตถุดิบหลักเช่นกันนะครับก็เป็นเนื้อไก่และ ปลาหมึกกรอบนะครับด้วยความที่ปลาหมึกกรอบเนี่ยเป็นอาหารทะเลนะครับแล้วก็มีการเอามาดองนะครับ วิธีการล้างที่ถูกต้องเนี่ยล้างก่อนนะครับหนึ่งน้ำด้วยน้ำสะอาดนะครับต่อมาเนี่ยใช้น้ำส้มสายชูนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อแช่จำนวนครึ่งชั่วโมงนะครับ เนื้อไก่นะครับจะเป็นเนื้อที่ติดช่วงสะโพกนะครับติดเนื้อติดหนังนะครับที่เอามาใช้เนี่ยเป็นเนื้อเลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการล้างเนื้อไก่นะครับก็จะล้างด้วยน้ำเปล่า2ครั้งนะครับสะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับจากนั้นนะครับนำมาล้างด้วยเกลืออีก1ครั้งนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ คลายน้ำออกจากตัวเนื้อไก่ให้หมดนะครับเมื่อเวลาการผัดแล้วเนี่ยน้ำจากไก่จะได้ไม่ออกมาเยอะมากจนเกินไปนะครับ ตั้งฉ่ายนะครับอย่างที่บอกไปเนาะก็จะใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะต่อคนนะครับหรือถ้าใคร ไม่ชอบนะครับก็ลดปริมาณลงได้นะครับแต่นี้เป็นการจัดเสิร์ฟนะครับสำหรับ1เสิร์ฟก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อคนเนาะ นะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการหั่นวิธีการหั่นปลาหมึกกรอบนะครับการหั่นปลาหมึกกรอบนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็หั่นตามลักษณะของตัวปลาหมึกกรอบเลยก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการหั่นปลาหมึกควรหั่นให้บางนะครับสไลด์โดยการใช้ มีดเนี่ยเอียงข้างนะครับลงอย่างน้อยประมาณ45องศานะครับแล้วก็สไลด์ ปลาหมึกกรอบเนี่ยจะทำให้เวลาทานเนี่ยไม่ติดฟันนะครับและไม่ทำให้ เนื้อของปลาหมึกกรอบเนี่ยแข็งมากจนเกินไปนะครับเพราะเมื่อเราไปผัดแล้วเนี่ยปลาหมึกกรอบเนี่ยด้วยความเป็นของที่ดองมานะครับเขาจะคาย น้ำออกมามากนะครับเมื่อผัดเนี่ยจะมีความแข็งนะครับแนะนำให้สไลด์เอียงประมาณ45องศานะครับอันนี้ก็เป็น ต้นหอมนะครับผักชีก็หั่นยาวนะครับหรือหั่นเป็นซอยเล็กๆก็ได้นะครับ อีกอย่างที่สำคัญเลยคือเรื่องของสามเกลอนะครับสามเกลอคือง่ายๆเลยคือ พริกไทยนะครับ กระเทียมไทยก็ได้หรือกระเทียมจีนก็ได้นะครับแล้วก็รากผักชีนะครับรากผักชี1รากนะครับต่อกระเทียม20 กลีบนะครับพริกไทยเม็ดจำนวน10 เม็ดนะครับเป็นพริกไทยขาวนะโขกรวมกันนะครับจะจัดเสิร์ฟได้ทั้งหมด7เสิร์ฟนะครับจะจัดเสิร์ฟได้ทั้งหมด7เสิร์ฟเมื่อเวลา เราเอามาผสมตอนผัดแล้วเนี่ยก็ตัก1ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้สำคัญเช่นกันนะเมื่อเราล้างไก่จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำเครื่องหมักนะครับเครื่องหมักของไก่นะครับอันนี้อยู่ในส่วนของการหมักไก่ตรงนี้เราจะหมักทั้งหมด20 นาทีนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับภูเขาทองนะครับ2ช้อนโต๊ะนะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะครับน้ำตาลนะครับสำหรับน้ำตาลทรายนะหรือใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ก็จะทำให้เนื้อไก่เนี่ยพอเวลาเราเคยเห็นร้านดังๆใช่ไหมครับที่เนื้อไก่จะมีออกสีน้ำตาลนิดนึงเขาใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับแต่ของเราเนี่ยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับจำนวน1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับคลุกกับไก่เนี่ยจำนวน ครึ่งกิโลนะครับแบ่งแล้วเนี่ยจะจัดเสิร์ฟได้ทั้งหมด7เสิร์ฟนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็พักทิ้งเอาไว้20 นาทีถึง30 นาทีคือครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวิธีการหั่นปลาหมึกกรอบเนี่ยต้องสไลด์นะครับเอียงมีดอย่างน้อย45 องศานะครับจะทำให้เมื่อเวลา ทำการผัดแล้วเนี่ยจะทำให้ปลาหมึกไม่แข็งมากจนเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ดูในสูตรนี้แล้วนะครับจะเอาไปปรับปรุงหรือว่าเอาไปทำกินทำขายเนี่ยก็จะดีสำหรับคนที่จะเอาไปต่อยอดมากๆนะครับอันนี้ก็เป็น3เกลอนะครับที่เราโขลกแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อเราเอาลงผัดนั้นเนี่ยจะใช้ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อคนต่อเสิร์ฟเนาะ อันนี้เป็นผักนะครับผักสลัดนะก็ ใช้แล้วแต่นะครับเพราะว่าอันนี้เองเนี่ยจะแนะนำว่าให้เอามาลองจานนะครับให้เอามาลองจานนะครับบางร้านเนี่ยที่ไปทานเนี่ยส่วนใหญ่บางร้านเนี่ยก็จะเอาลงไปผัดด้วยนะครับจริงๆแล้วไม่แนะนำนะเพราะว่าจะมีความสลดไวนะครับเมื่อเขาโดนความร้อนแล้วเนี่ยจะทำให้สีเปลี่ยนเร็วมากๆนะครับวิธีการล้างผักสลัดเนี่ยก็แน่นอนครับใช้ด่างทับทิมนะครับในการล้างแล้วก็ต้องล้างจำนวนหลายๆน้ำนะครับเพราะว่าบางทีมีเศษหินเศษดินนะครับหรือว่า สิ่งปนเปื้อนเนี่ยอยู่ในน้ำจำนวนมากควรแช่ด่างทับทิมอย่างน้อยนะครับประมาณ15นาทีเนาะอันนี้ก็เป็นองค์รวมนะครับจะเสิร์ฟได้ทั้งหมด 6-7 เสิร์ฟนะครับหรือถ้าใครเนี่ย ต้องการที่มากกว่านี้เนี่ยจริงๆแล้ว เวลาที่เราทำการผัดแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มไข่เข้าไปด้วยนะครับเพิ่มไข่เข้าไปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว1เสิร์ฟเนี่ยต้องใช้ไข่เนี่ยจำนวน1ฟองนะครับแต่เมื่อเรา ทำแล้วให้มันดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะต้องใช้ไข่เพิ่มอีก1ใบนะครับจะทำให้การเสิร์ฟออกมาแล้วเนี่ยดูน่าทานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการเริ่มผัดแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะเริ่มที่การใส่น้ำมันลงไปนะครับวิธีการนะครับเราจะต้องใช้กระทะจีนนะครับกระทะจีนจะมีความหนักนะครับเพราะใช้วิธีการทำเนี่ยจากกระทะที่เป็นเหล็กโดยตรงเนาะเราจะต้องลนกระทะด้วยน้ำมันก่อนนะครับตั้งไฟเปิดไฟแรงนะเทน้ำมันลงไปนะครับแล้วก็รวนกระทะด้วยน้ำมันเนี่ยให้ร้อนนะครับและเทออกนะครับเพื่อให้กระทะมีความร้อนเมื่อเราต้องผัดนะครับอะไรที่เป็นเส้นเนี่ยมักจะติดกระทะได้ง่ายโดยเฉพาะกระทะที่เป็นเหล็กนะครับอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับที่จะมาบอกวันนี้อันนี้สำคัญนะครับเราเทน้ำมันออกไปแล้วเติมน้ำมันใหม่ลงไปเพื่อ drop ความร้อนที่อยู่ในกระทะนะครับจากนั้นเนี่ยถ้าเราคุมไฟไม่เก่งเนี่ยให้ยกกระทะออกมานะในที่นี้เองเนี่ยพอยกกระทะออกมาแล้วเราเติมสามเกลอเนี่ยลงไปผัดได้เลยนะครับแบบนั้นจะทำให้เมื่อยกกระทะออกมาแล้วเนี่ยหรือยกกระทะลอยขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้น้ำมันที่โดนกับสามเกลอแล้วเนี่ยไม่ทำให้เหม็นฉุนนะครับหรือทำให้ไหม้ได้แบบนั้นนะครับจะช่วยเป็นการ save ทำให้ สามเกลอของเราไม่ติดขมนะครับอันนี้คือเทคนิคนะผัดนะครับ ประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับจากนั้นเนี่ยใช้เนื้อไก่ที่เราหมักจำนวน 20 นาทีเนี่ยลงไปนะครับการหมักเนื้อไก่นี้เองเนี่ย สำหรับ1เสิร์ฟเนี่ยเราจะใช้อยู่ประมาณ 150 กรัมเช่นกันนะครับรวมกับปลาหมึกกรอบด้วยนะครับจะรวมกันอยู่ที่150 กรัมเฉลี่ยแล้วคือเราจะใช้เนื้อไก่เนี่ยอยู่ประมาณ80 กรัมและใช้เนื้อปลาหมึกกรอบเนี่ยอยู่ประมาณ50 กรัมแบบนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ130 กรัมโดยประมาณนะครับในนี้เองเนี่ยเราผัดเนื้อไก่เนี่ยผัดอยู่ประมาณสัก 80% นะครับอย่าให้สุกมากจนเกินไปนะครับจากนั้นเติมน้ำซอสนะครับที่เราปรุงเอาไว้นะครับนะเทใส่ลงไปนะครับแล้วก็ คนนะครับแต่น้ำซอสตรงนี้เนี่ย มันจะมีส่วนผสมคือมีซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ปลาหมึกกรอบลงไปนะครับผัดให้เข้ากันเนาะแล้วก็ เติมเส้นลงไปแต่วิธีการที่เราจะเติมเส้นลงไปเนี่ย จะต้องใช้เส้นที่เราผัดด้วย ความร้อนนะครับที่ค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าการใช้เส้นเนี่ยที่เมื่อลงไปผัดในน้ำมันแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยจะมีความรัดนะครับรัดเนื้อแป้งนะครับที่เราเอาลงไปผัดเนี่ยจะทำให้เส้นเริ่มติดกันนะครับฉะนั้นก่อนที่จะเอาลงไปผัดเนี่ยเราต้องเร่งไฟให้แรงเลยนะครับเมื่อเราลงไปแล้วเนี่ยเส้นโดนกับน้ำมันโดนกับกระทะแล้วเนี่ยเขาจะมีเริ่มมีการรัดตัวเกิดขึ้นหรือกอดกันแน่นแบบนั้นนะครับในเรื่องของ การดูเส้นนะครับเพราะว่าถ้างั้นเองเนี่ยถ้าเราปล่อยกระทะเอาไว้นะครับและใช้ไฟเบากับเส้นกับกระทะจะติดกันทันทีนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เริ่มเขี่ยแล้วนะครับเขี่ย ผลงานของเราเนี่ยหรือว่าเนื้องานของเราเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับเติมน้ำมันนิดหน่อยนะครับเพื่อเราจะนำไข่เนี่ย ตอกแล้วก็ใส่ลงไปนะครับแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยวิธีการอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับใครที่ชอบนะครับให้ไข่เป็นแพรเป็นชิ้นนะครับให้ ใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็เทไข่ใส่ลงไปยีไข่เล็กน้อยนะครับ ตลบนะครับเอาเส้นนะครับหรือวัตถุดิบของเราเนี่ยกลับเข้ามาบนไข่นะครับจากนั้นรอสักระยะหนึ่งเพื่อให้ไข่เซตตัวนะครับรอสักระยะหนึ่งเร่งไฟนะครับเริ่มเร่งไฟขึ้นเพิ่มกว่าเดิมนะครับเป็นไฟแรงนะแล้วก็ พลิกเอาไข่นะครับกับเส้นเนี่ย ตลบกลับขึ้นมานะครับจะทำให้เห็นได้ว่าตัวไข่เองเนี่ยเกาะรัดกับสิ่งที่เราเป็นวัตถุดิบหลักคือเส้นไก่แล้วก็เนื้อสัตว์นะครับก็คือเนื้อปลาหมึกกรอบแบบนั้นนะครับจะทำให้กอดรัดกันดีแบบนั้นนะครับแล้วก็ไฟเองเนี่ยก็จะช่วยทำให้ ตัวของเส้นเองเนี่ย เหนียวนุ่มนะครับน่าทานแบบนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยเองเนี่ยเราก็จะใส่นะครับต้นหอมซอยนะครับลงไปนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้อง เติมจริงๆแล้วเราอาจจะต้องเติมน้ำปลานะครับเล็กๆนะเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มขึ้นตอนปลายนิดหน่อยนะครับก็จะช่วยทำให้รสชาติของ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการจัดเสิร์ฟนะครับเอา ผักสลัดเนี่ยรองที่จานนะครับและตักเสิร์ฟนะอันนี้คือ1 portion เสิร์ฟนะครับก็จะใช้เส้นทั้งหมด150 กรัมนะครับเนื้อสัตว์นะครับจำนวน130 กรัมไข่ไก่1ฟองนะก็จะทำให้ เหมาะสำหรับการขายนะครับ1เสิร์ฟได้แบบนั้นนะก็พอดีอิ่มนะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เอาไปใช้เพื่อทำขายก็ได้นะครับหรือจะทำกินในครอบครัวก็ได้แต่วิธีการที่จะทำทานในครอบครัวเองเนี่ยเมื่อจัดเสิร์ฟแล้วเนี่ยจะทำให้เราง่ายต่อการ จัดสรรนะครับในเรื่องของอาหารเองและรวมถึงง่ายต่อการที่เราจะควบคุมไฟด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จำนวนมากแล้วเนี่ยมักจะติดกระทะนะครับเพราะการคุมไฟของกระทะแต่ละแบบเนี่ยมันจะใช้ไฟแตกต่างกันไปนะครับหากท่านไหนใช้กระทะเทฟลอนนะครับหรือกระทะที่เป็นกระทะค่อนข้างดีหน่อยนะครับก็อาจจะยากหน่อยนะครับต่อการผัดนิดนึงเนาะแต่ข้อดีเลยคือใช้น้ำมันน้อยนะครับเรามาดูอีกสักเสิร์ฟหนึ่งนะครับเป็นเสิร์ฟสุดท้ายเนาะสำหรับ เมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับวันนี้เนาะนะครับเด่นเลยคือเรื่องของการใช้ไฟนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าเราจะต้อง ดูกระทะให้ดีนะแล้วก็ใช้ไฟให้เป็นนะครับอันนี้เองเนี่ยก็เติมน้ำมันลงไปนะครับใส่สามเกลอผัดไก่ลงไปเติม เครื่องปรุงนะครับซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลนะครับครึ่งช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนโต๊ะเติมลงไปนะครับผัดนะ รวมถึงการเอาปลาหมึกกรอบลงไปผัดเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมที่ ทำให้เนื้อไก่นะครับหรือว่าเส้นของเราเนี่ยมีความหอมด้วยแบบนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกกรอบเนี่ยเขาจะมี กลิ่นของเขาเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับบางท่านก็จะไม่ค่อยชอบนะครับแต่อย่างผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าเมื่อเราใช้ปลาหมึกกรอบแล้วเนี่ยเราไปแช่น้ำส้มสายชูจะเป็นวิธีการล้างปลาหมึกกรอบได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับอันนี้เองเนี่ยเติมตั้งฉ่ายนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่ชอบนะแต่ว่าในที่เองเนี่ยตามสูตรเนี่ย1ช้อนโต๊ะก็จะดีนะครับสำหรับรสชาติที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากัน นะครับจากนั้นเองเนี่ยเมื่อผัดให้เข้ากันแล้วเนี่ยเราจะเริ่มนะครับ เติมไข่แล้วนะครับก็เติมน้ำมันที่เราลนกระทะตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วจากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปแต่อันนี้เนี่ยเสิร์ฟเนี้ยจะเป็นเสิร์ฟที่เราใช้เทคนิคในการผสมไข่ไปเลยนะครับผสมไข่ไปเลยคือผัดไข่ใส่กับเส้นไปเลยนะครับตัวไข่เองเนี่ยก็จะไปเกาะทุกอนูของเส้นนะครับก็จะไม่ใช่ไข่แบบเป็นแผ่นะครับก็จะเป็นไข่แบบเกาะเส้นไปเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบความคลุกเคล้านะครับความเข้ากันแบบนั้นนะครับก็จะทำให้ดูน่าทานไปอีกแบบหนึ่งแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเมื่อเราเร่งไฟ หลังจากที่เราใส่ไข่แล้วเนี่ยเราต้องผัดอย่างเร็วเพราะถ้างั้นจะเริ่มติดกระทะแล้วครับนะครับด้วยความที่เนื้อไข่เนี่ยเป็นโปรตีนนะครับจะทำให้มีความเกาะกระทะโดยรอบนะครับเมื่อเราใส่ไข่ลงไปแล้วเริ่มคนเนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับกับเทคนิคการทำไข่ผสมจะเริ่มเกาะกระทะมากยิ่งขึ้นเราต้องรีบนะครับรีบผัดนะครับอย่างเร็วนะเพราะถ้างั้นเองเนี่ยถ้าเกาะกระทะแล้วก็จะมีความไหม้เกิดขึ้นนะครับนะก็ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเติม ต้นหอมลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อทำการ เสร็จนะครับกระบวนการในการผัดนะครับหรือการใช้ความร้อนกับวัตถุดิบหลักของเรานะครับก็คือ เส้นนะครับเส้นที่เป็น แป้งนะครับหรือคาร์โบไฮเดรตเนาะแล้วก็จำพวกเนื้อสัตว์นะครับคือเนื้อไก่นะครับแล้วก็เนื้อปลาหมึกกรอบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเนาะเมื่อปลาหมึกกรอบเนี่ยเขาโดนความร้อนนะครับเขาจะหดตัวและมีความแข็งอันนี้คือเทคนิคนะครับเราต้องสไลด์นะครับเราต้องเอียงมีดประมาณสัก45องศาเนี่ยจะทำให้ปลาหมึกกรอบไม่แข็งนะครับและดูน่าทานแบบนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการจัดเสิร์ฟนะครับแต่ว่าเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นที่ เข้ากันกับ ไข่ไปเลยนะครับแบบนั้นสำหรับคนที่ชอบทานแบบคลุกเคล้านะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการทำอาหารสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ในวันนี้ครับ